สมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติกับบัตร K Express Cash วันนี้รับฟรี Teddy House Sport Bag
กลับมาต่อกันค่ะกับจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงนะคะ ว่าแต่ว่าช่วงนี้จะหนีพี่ครีไปไหนกันคะสองคนนี้
มีศิลปินมาเยี่ยมเราถึงสตูดิโอ แต่ว่าขอตัวไปกับพี่หญิงสองคนได้ไหมพี่คี
จูจูอย่าบอกอย่าบอกว่าเขามาเวลาไหนพอก่อนพอก่อน
โอเคไปเลยไปไปดูกันไป
สายฝนโปรยไปผ่านพ้นไป กระทบกับแสงเรืองรองของวันใหม่ กลายเป็นแถบสีที่สวยงามท้องฟ้ากลับมาสดใส One, two, three, four. Hey! Hey! Wow, now! สายฝนโปรยไปผ่านพ้นไป กระทบกับแสงเรืองรองของวันใหม่ กลายเป็นแถบสีที่สวยงามท้องฟ้ากลับมาสดใส อีกครั้ง เหมือนหัวใจของเราที่หม่นหมอง ที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวที่โหดร้ายสิ้นสุดน้ำตาหยดสุดท้ายชีวิตของเราก็สดใส
และนี่ก็คือวง Final Chapter ค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอเชิญตรงนี้หน่อยนะคะ
ด้านหน้าเลยค่ะ
พี่ๆทุกคนเลย เมื่อกี้นั่งไปโยกตาม เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรคะพี่บุ๊ค
ชื่อเพลง Rainbow
Rainbow มันสายรุ้งเหรอคะ
ก็ผมแทนคำว่า Rainbow เป็นวันพรุ่งนี้ของทุกคนที่รู้สึกว่าชีวิตมีปัญหาอยู่ยังมีพรุ่งนี้เป็นของพวกเราทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ความหมายดีมาก
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ Final Chapter นะคะก็เป็นวงดนตรีวงหนึ่งแต่ทีนี้เรายังไม่รู้จักว่าแต่ละคนเป็นยังไง
ค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมบูธครับกิตธรรมข่าวแจ้งร้องนำ
ค่ะ
ครับบอมนะครับ มือกลองครับ
อ่าฮะ
ซันเล่นกีตาร์ครับ
ค่ะ
ผมเมย์ครับเล่นเบสครับ
โอ้โหว่าแต่ว่าสี่คนนี้มารวมตัวกลายเป็นวงนี้ได้ยังไงคะ
มันจริงๆแล้วสถานะตลกมากเพราะว่าบอมมันเป็นลูกศิษย์ผมที่เอกดนตรีสากลจักรเกษมซันก็เป็นลูกศิษย์
ค่ะ ค่ะ
เมย์ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรครับก็รวมออกมาก็สี่คนมันก็มาจากเอกดนตรีสากลจักรเกษม
ค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้ลูกศิษย์มาเล่นกับคุณครูไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอคะ
ก็
ว่าขโมยวิชาคุณครูอะไรอย่างนี้
สนุกเลย
สนุกดีครับ
ดนตรีมันเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า
อ๋อค่ะ
ก็เลยไม่ถือเรื่องอายุ
เข้ากันได้ทุกเพศทุกวัย
เรื่องรุ่นใช่ครับ
เนาะ
ทีนี้แอบสืบทราบมาว่าแต่ละคนเนี่ยก็คลุกคลีอยู่ในแวดวงการบันเทิงมาอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้มารวมตัวกันแล้วเนี่ยเป็น
ค่ะ อือฮึ
Final Chapter ทำไมถึงเป็น Final Chapter
ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราอยากจะทำดนตรีที่เป็น มันถูกใจเราด้วยแล้วก็เป็นดนตรีที่
ค่ะ
จะเรียกว่าไงได้โชว์ศักยภาพของความเป็นนักดนตรีจริงๆให้คนอื่นเห็นบ้างอะไรเงี้ยไม่อยากจะทำเพลงว่าเราต้องขายก่อนนะมันก็ไปปิดกั้น
อืม ค่ะ อือฮึ
ดนตรีเราเองอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นบทสรุปสุดท้ายของวงเราก็เลยใช้ชื่อว่า
อือฮึ ค่ะ
Final Chapter
อ่าฮะแล้วพูดถึงแนวเพลงเป็นแนวเพลงประมาณไหนคะเมื่อสักครู่นี้ฟังเหมือนจะเป็นล็อกก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ถึงกับโอ้โห
มีกลิ่นอายอย่างอื่นผสมด้วย
อ่าฮะ
ผมว่ามันเป็นดนตรีป๊อปแต่มันถูกห่อหุ้มด้วยความเป็นร็อก
คืออะไรเหมือนซูชิห่อหุ้มด้วยสาหร่ายอย่างนี้เหรอคะข้างในแบบอาจจะเป็นข้างนอกอาจจะดูนุ่มๆข้างในดูแข็งกร้าว
ใช่ผมว่าจริงๆแล้วความตั้งใจของเราคืออยากให้คนได้เห็นวงเราเล่น
ค่ะ
เหมือนตอนแรกที่เราเจอกันก็ยังนึกภาพไม่ออกว่า
ค่ะ
สี่คนนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับพอได้เห็นก็จะเปลี่ยนความรู้สึก
คืออยากให้ออกจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อยากให้ออกจากหน้าจอแพลตฟอร์มทุกอย่างแต่มาชมสดดีกว่า
วางทุกอย่าง
ถูกต้องครับขอบคุณครับ
<laughs> คือตามอินเทอร์เน็ตก็มีแต่ว่าทางที่ดีแล้วอยากจะให้มาชมกันสดๆมากกว่าใช่ไหมคะได้ข่าวมาว่าเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์อะไรด้วย
ข้อมูลกัน ใช่ครับใช่ครับ อ๋อวันที่10ตุลาคมครับวันเสาร์ที่10ตุลาคมเราจะเล่นครั้งแรกกับวงเพื่อนๆที่ไม่มีสังกัดเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่ Parking Toy เกษตรนวมินทร์ในวันที่10ประตูเปิดเวลา
ค่ะ
3:30 น.ครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีก็เหมือนกับรายการนี้ต้องขอบคุณจิ๊บจิ๊บ
ค่ะ
กอสสิปบันเทิงที่ให้โอกาสมากที่สุดเท่าที่เราเคยเจอเพราะว่าซิงเกิลก็ยังไม่ออกเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเล่นเล่นจริงๆครับบนโลกใบนี้คือวันที่10แต่กลายมันได้ให้โอกาสมาเล่นที่นี่ก่อนแล้วขอบคุณ
ค่ะ อ๋อถือว่ายิง teaser ไปไง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
แต่จะบอกว่าเราอะนะคุ้นกับแนวเพลงอย่างเงี้ยมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
อ่ะอย่างตอนเนี้ยเพลงจิ๊บจิ๊บของเรา
เออ
หรือว่าชั่วโมงที่ 26นี่ผลงานของคนนี้ค่ะ
ใช่ไหม ค่ะ เป็นคนทำด้วยใช่ไหมคะเป็นคน
ครับ ทำสกอร์ประกอบรายการโทรทัศน์
อ่าฮะไม่ใช่มีแค่รายการโทรทัศน์ปกติหนังละครภาพยนตร์
ก็ทำอยู่ครับ
ทำด้วยใช่ไหมทั้งวงเลยหรือว่า
ใช่ครับ ใช่ครับก็ ถ้าเกิดว่าอย่างเพลงละครก็ให้ซันบอม
ค่ะ
เมย์ช่วยอัดให้อะไรเงี้ย
ช่วยกันหมดเห็นไหมไม่ใช่มีแค่ตัวเองออกข้างหน้าเดียวเบื้องหลังหลายเพลงก็ทำมาที่ติดหูหลายๆเพลงคนอาจจะนึกไม่ออกก็มีหลายเพลงเช่นเดียวกันที่เป็นฝีมือของพวกพี่เขา
ใช่แล้วแต่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ฝากถึงผลงานเลยให้แต่ละท่านฝากเลยค่ะ
อ่าฮะ
ผมมองเป็นภาพใหญ่ว่าอยากให้ทุกคนออกจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนเปลี่ยนการฟังเพลงจากการเอียงหูฟังจาก
อือฮึ
สมาร์ทโฟนมาดูดนตรีสด
ค่ะ
สำหรับทุกวงไม่จำเป็นต้องเป็นเรา
อือฮึ
ผมว่าแล้วปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ปัญหาเรื่องวงใหม่ๆจะเกิดขึ้นการพัฒนาของวงการเพลงก็จะดีขึ้นด้วย
ค่ะ อือฮ
ยังไงก็ขอบคุณรายการจิ๊บ
ึ
จิ๊บ กอสสิป
ค่ะแต่ว่ามาทั้งทีจะให้ฟังเพลงเดียวคงไม่ได้
แน่นอนที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ปล่อยเวทีตรงนี้ให้กับทั้ง
<laughs> ค่ะ
ได้ครับ
ทีม Final Chapter เลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
มองด้วยดวงตาของเธอ เธอจะกันเติมจนดูสวยงาม กว่าใคร มองด้วยดวงตาของเธอยามที่ไม่มีสิ่งใดเพิ่มเติม อยากเห็น อาจเป็นเพียงภาพลวงตา ที่ทำให้
อ๋อ วงนี้ที่ทำ jingle ให้กับรายการของเราเพลงนำช่วงแรกใช่ไหมคะอ๋อจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บใช่แล้วค่ะอันนั้นแหละ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะให้อภัยได้ค่ะช่วงนี้ปล่อยไปก่อน
คราวหน้าเป็นตาพี่คลีบ้าง
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวตาฉันนอน
โอเคค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาอัปเดตความบันเทิงได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ค่ะ
16:30 น.ที่นี่ที่ Now 26 ค่ะสำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ